ได้แนวตรวจโควิดมาพร้อม ได้มาจักอัน เดี๋ยวสิได้
Mor,
โอ้ย
พี่โอนเนโซโน
Ja, ja, okay, mor skal nok lære, okay?
ขอโน mor.
เบิ่งกู Vent lidt, vent lidt. โอ้ย อาทิตย์เอ้ย
En.
อ่ะ ได้มาหลายชุดอยู่พี่น้องค่ะ
Sukker.
ได้มาหลายชุด
Der ser nu færdig noget lidt. Åh, kan det mere
Ja, vent lige lidt, sæt der først.
Mor, skal lidt små.
ใส่ในอุปกรณ์ก็ได้ Så, du er klar. Er du klar?
Der ser jeg. Næste, der ser jeg.
Ja.
Der sten og det sten over.
Ej.
Der under er det dårligt og sten og.
Ja.
Sten og sten se.
Ja.
Næste og sten se.
ฮู้ดี ได้ก็ฮู้ดีลื่นบ้าน Så, må hjælp først.
Der ser jeg.
En, to, nej, ikke sådan. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Ui. Ui.
Der ser jeg.
Ja.
En, to,
En, en. En. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Dygtig, skat.
Der ser jeg P8.
เออ ครูสิมีให้น้องป่ามา ให้บักหลามา แต่เมื่อวาน เมื่อก่อนนี่ยืมของพี่ป่าเพิ่น
Der ser jeg nu. Der ser jeg nu.
ยืมของพี่ป่าเพิ่นเลยได้ใช้พี่ป่าเมื่อวาน
Der ser jeg.
Ja, hjælp.
Så
Nej. Kom. Vent lidt. Nej, vent lidt. Vent lidt. Så.
Okay.
Ja, er du klar?
Nej.
Fint, fint. Vent lidt. Så se her. Sæt på bordet. Så vent lige lidt, ikke? ของบักหล้าปลอดภัยจ้า ผ่านฉลุยวันนี้ ไปนี่เอาไปถิ่มขยะ Så tager det. ไป Smid ud i skraldespanden. Så kigger på bunden. ไปนำทาง ของอีจ้อยเป็นไหนถิ่มไป ฮะ ของน้องปลาเป็นไหน
เอาทิ้งแล้ว
เป็นไหนฮั่น
นี่
เอา ใช่
นี่
แล้วของน้องปลากะ โอ้ สะท้อนแสง โอ้ เป็นหยังคือบ่เห็นหุง ของน้องปลาก็ปลอดภัยค่ะ ของน้องปลากะ ขีดเดียวปลอดภัยจ้า พี่น้องจ้า วันนี้ผ่านไปได้ แกต้มปลาอยู่ในหม้อลูก เฮ็ดต้มปลาไว้ให้เด็กน้อยค่ะ กินปลานี่แหละ มันจั่งบ่ไขมันหลาย เริ่มปรับปรุง มึงจ่อย <laughs> จ่อยบ่ว่าแต่น้องเด้อ เอื้อยก็จ่อยบ่เอื้อย สวัสดีค่ะเนี่ย ป้าๆ คึดฮอดให้เห็นหน้า เอายิ้มนะ ที่ถ่ายรูปจักคำ
ยิ้มแล้ว
<laughs> ยิ้มแล้ว หัวก็กลับมาจากโรงเรียนหัวฟูอยู่ จ่อยถึงเอื้อยถึงน้อง